สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Rolling Sky นะครับ มาเริ่มกันเลยอุ๊ แย่จัง <laughs> โอเค ประมาณนี้เนาะ เสียงเหมือนเดิม โอเค เล่นเกม Rolling Sky นะครับตัว โอ้ เสียงผมเพี้ยนอีกแล้วนะครับ <laughs> เล่นเกม Rolling Sky EP พิเศษนะครับ เล่น2ด่าน เลยนะครับ ในคลิปเดียว โอเค EP พิเศษ เอา ซีเวิลด์ละกัน เริ่ม ไป โอเค เสียงผมโอเค เสียงเกมโอเค ทุกอย่างน่าจะโอเคนะครับ ไป อุ้ย <laughs> เอ้ย มือใหม่อย่าเล่นอย่างนั้น ผมด้วย มือโปรก็อย่าเล่น บอกตรงๆ มันไม่ค่อยดีนะครับ เล่นอย่างนั้นนะ จุ๊บ โอ้โห ไม่ดีนะ บอกว่าไม่ดีแต่ตัวเองก็ทำ ท้าทายไง ให้ทุกคนเห็นว่าผมอะ แบบว่ามือโปรอะไรอย่างเงี้ย โอเค จุ๊บจุ๊บ โอเค ซึ่งด่านนี้ง่ายนะครับ ง่าย แต่มันมี2จุดที่ยาก เดี๋ยวผมให้ดูจุดไหน ผมให้ดู เดี๋ยวก่อน ยังไม่ถึง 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 ต่อไป เราก็ไม่ต้องแบบ ไปคิดอะไรมากนะครับ ไม่ต้องคิดมากว่า อุ้ย ฉันจะผ่านหรือเปล่า ฉันจะแบบตายไหม อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย มือใหม่ อยากจะลองเล่น ผ่านหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวคุณก็เก่งเอง แต่ตอนนี้คือ ผมดิสโมเล่เรียบร้อยนะครับผม <laughs> โอเค ไม่เป็นไรเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะพูดอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าผมอ่ะ แบบ ตายตอนแบบ 0% จนถึง 34% นะครับ คือผมอ่ะจะเริ่มใหม่ ก็คือแบบเล่นต่อ แต่ถ้าเกิดว่าผมตาย 35% ขึ้นไป คือผมอ่ะจะเลิกเล่นเลย แล้วก็ไปเล่นด่านอื่นนะครับ โอเค นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เล่นด่านนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดว่ามีเสียงเปาะแปะอะไรอย่างนี้ก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงเข้าไปไหม คือตอนนี้คือแบบฝนปล่อยๆนะครับ ปล่อยๆ ผมก็ไม่ได้นั่งตากฝนนะครับ ผมก็นั่งอยู่ในโรงรถเนี่ยนะครับ โอเค ผมก็นั่งเก้าอี้โยกเยกอยู่ในโรงรถเนี่ย โอเค แล้วแบบ ก็เก้าอี้นี้ก็นั่งสบายอยู่นะครับ คือ ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ย ผมจะไม่ค่อยอัดคลิปในบ้านนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะมาอัดคลิปตรง แบบ ตรงเปลอะครับ ตรงเปลกับเก้าอี้ ตรงโรงรถเนี่ย ผมจะมานั่งเล่นนอนเล่นอะไรเงี้ย ผมก็จะมาอัดคลิปตรงนี้ด้วยเนาะ โอเค บรรยากาศดีนะ แต่ในบ้านก็ไม่ใช่ว่าผมไม่อัดคลิปเลยนะ คือผมก็อัดคลิปในบ้านอยู่นะครับ แต่ว่า ระหว่างอัดคลิปเนี่ย ผมอยากจะมาสูดอากาศด้วยไง ผมก็นั่นแหละครับ ส่วนใหญ่จะอัดคลิปด้านนอกนะ โอเค เราก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ แบบอืดๆนะครับ ด่านนี้อืด แต่ มันก็สนุก สนุก ไม่ได้อืดมาก คือที่อืดเนี่ยก็ดีแล้วแหละ มันจะได้แบบง่ายๆอะไรเงี้ย แต่บางทีมันก็ง่ายเกินอ่ะ แล้วบางทีอ่ะมันก็จะแบบ น่าเบื่อไง เพราะว่ามันแบบบางทีมันเป็นทางตรงแล้วแบบอืดๆอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยจะ แบบ โอ้โห <laughs> อย่าเล่น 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 โอ้โห เกือบ คือมันจะแบบ คือเขาเรียกว่าแบบ คือมันจะแบบน่าเบื่อแบบทางตรงๆ แล้วแบบ อืดช้าอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ค่อยโอเคอะ แต่ว่า ผมสนุกกับด่านนี้นะ ที่แบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย ไปค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ย ตู้ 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 โอเค ก็ ผมเล่น ทั้งสองด่านให้ดูแล้วนะครับ ก็ ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้แล้วนะครับ คือจบคลิป เลยนะครับ โอเค บายบาย